เจริญพร ขณะนี้อยู่ที่วัดนาควาย ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี สิมวัดนาควายหรือสิมหลังเก่าก็คืออุโบสถหลังเดิมของวัดเป็นโบราณสถานที่ทางกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนแล้วตั้งแต่พุทธศักราช 2530 ในสิมหลังนี้ก็จะเป็นอาคารสถาปัตยกรรมแบบท้องถิ่นอีสาน ช่อฟ้าใบระกาหางหงส์แบบพื้นบ้าน แกะสลักด้วยไม้ ด้านในและด้านนอกของสิมก็จะมีการวาดรูปแต้ม หรือจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งรูปแต้มนี้ก็มีความสำคัญในฐานะ สิ่งที่บันทึกเชิงช่างโลกทัศน์ของคนในอดีต ซึ่งผูกพันกับพุทธศาสนา ผนังด้านนอกของสิมก็วาดพุทธประวัติ ฉากมารผจญคือฉากที่พญามารได้นำกองทัพเสนามารพลพรรคพญามารเนี่ยมาสู้กับพระโพธิสัตว์ ก็คือเจ้าชายสิทธัตถะหรือพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยแหละ ซึ่งพระพุทธเจ้าเราก็ได้อ้างอิงพระบารมี 30 ทัศของพระองค์ ให้พระแม่ธรณีบีบมวยผมเป็นสายน้ำพัดพากองทัพพญามารไป ก่อนที่พญามารจะยกทัพมานั้น ก็ได้ส่งธิดามารของตนมาก่อน ก็คือนางตัณหา นางราคา นางอรดี ในพุทธประวัติสำนวนแบบลาวเนี่ยได้ระบุว่าธิดามารเนี่ยบอกว่าอยากจะเอาพระพุทธเจ้ากลับไปเป็นผัว แต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่สนพระทัยได้ถ่มน้ำลายใส่ธิดาพญามารธิดาพญามารก็เลยกลายร่างกลายเป็นหญิงแก่ชราสามตนที่อยู่ด้านซ้ายของภาพพ่ายแพ้ต่อพญามารไป นอกจากนั้นในฉากก็จะมีพุทธเจ้าประทับใต้ต้นไม้ด้วย ส่วนด้านล่างลงถัดลงมาก็จะเป็นฉากนรกภูมิในส่วนนี้ก็ยังปรากฏวิถีชีวิตของคนอุบลในอดีต จะเห็นว่ามีรูปการขับลำแบบหมอลำอยู่ด้วย ซึ่งเป็นแบบนั่งไม่ใช่แบบยืน ก็เป็นเอกลักษณ์ที่น่าสนใจ นี่ก็คือจิตรกรรมฝาผนังด้านนอกของสิมวัดนาควาย ซึ่งมีความงดงามในเชิงช่างกับท้องถิ่น วัดนาควายเนี่ยก็เป็นวัดประจำหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้แต่เดิมชื่อว่าบ้านหนองผักแฮด เป็นหมู่บ้านที่เกิดขึ้นเพราะกับการตั้งเมืองอุบลราชธานี เมื่อปีพุทธศักราช 335 แต่เนื่องจากเกิดโรคระบาดหมู่บ้านจึงได้ชาวบ้านจึงได้ย้ายออกจากหมู่บ้านไปที่อื่น ไปที่จังหวัดอำนาจเจริญบ้าง ไปที่คุ้มวัดสว่างอารมณ์บ้างบางส่วนก็ได้ย้ายมาบริเวณที่ปัจจุบัน ซึ่งเป็นที่นาของบ้านหนองผักแฮดแล้วก็ได้ย้ายวัดมาด้วย ก็ได้มาตั้งวัดใหม่ ตัววัดนาควายก็ได้เกิดขึ้น มียาท่านแดงเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก ต่อมายาคูทาซึ่งเป็นพระเถระผู้ใหญ่ ก็ได้นำพาประชาชนชาวบ้านเนี่ยสร้างสิม สิมก็คืออุโบสถในภาคกลาง ภายในสิมของวัดนาควายเนี่ยมีจิตรกรรมฝาผนัง โครงเรื่องลวดลาย มีความใกล้เคียงกับวัดทุ่งศรีเมือง จึงน่าจะมีอิทธิพลหรือเป็นช่างกลุ่มเดียวกันก็เป็นไปได้ ด้านหลังของอาตมานี่คือองค์พระประธานเป็นพระพุทธรูปไม้ ศิลปะท้องถิ่นเมืองอุบลที่แกะสลักขึ้น แล้วก็วาดลวดลายฉลุปิดทองที่องค์พระนะครับ ที่วัดนาควายนี้จิตรกรรมจะเริ่มดูเรื่องราวจะง่ายกับวัดทุ่งศรีเมืองก็จะทวนเข็มนาฬิกา เริ่มจากฉากประสูติของพระสิทธัตถราชกุมารหรือพระโพธิสัตว์ที่ลุมพินีวัน ซึ่งจะแสดงฉากการประสูติก็คือพระนางสิริมหามายาได้ยืนจับเหนี่ยวกิ่งสาละแล้วก็ประสูติพระราชกุมารในวงแวดล้อมของนางสนมกำนันนี่ถือเป็นฉากประสูติแล้วก็จะข้ามตัดมาด้านซ้ายก็คือเป็นฉากที่พระโพธิสัตว์ได้เสด็จขึ้นยังพระมหาปราสาทแล้ว และก็มีกาลเทวินดาบท หรืออสิตดาบทมาทำนายลักษณะให้พระราชบิดาทรงทราบว่าพระกุมารมีบุญมาก อาจจะได้เป็นถึงพระศาสดาเอกของโลกจิตรกรรมห้องถัดมาอยู่ทางด้านซ้ายมือของพระประธานหรือด้านขวาของเราก็จะเป็นฉากมหาภิเนษกรมในพระมหาปราสาทกรุงกบิลพัสพระโพธิสัตว์พระสิทธัตถราชกุมารเนี่ยก็อยู่ในมหาปราสาทฉากนี้จะเหมือนกับของวัดทุ่งศรีเมืองเลย พระโพธิสัตว์ก็เสด็จมาเข้ามาดูพระนางพิมพากับพระราหุลแล้วก็ไปสั่งให้ฉันนะอามาตย์เตรียมม้ากันทกะเราจะเห็นม้ากันทกะอยู่ในฉากกับนายฉันนะอามาตย์รับพระบัญชาและฉากก็ตัดมาที่ตอนเสด็จออกจากพระนครมีพญามารด้วยพญามารก็มาขวางแต่ว่าพญามารนี้ไม่ได้อยู่ตรงฉากเดียวกับตรงหน้าม้าเหมือนของวัดทุ่งศรีเมืองพญามารมาอยู่มุมขวา ส่วนฉากกลางเรื่องก็จะเป็นเจ้าชายสิทธัตถะประทับเหนือม้ากันทกะมีเหล่าเทพพยดาคอยจับกีบม้ากันทกะไว้เพื่อไม่ให้เกิดเสียงเจ้าชายสิทธัตถะได้ตัดพระเกศาที่ริมแม่น้ำอโนมานทีแล้วก็เสี่ยงเอาพระเกศาอย่างขึ้นฟ้าพระอินทร์ก็เหาะลงมารับพระพิจารมณีเจดีย์บนดาวดึงส์เทวโลกนายชนะอามาตย์ก็เดินทางกลับแล้วก็ม้ากันทกะก็หัวใจแตกตายภาพที่จะเห็นอยู่นี้หลังจากนั้นพระโพธิสัตว์ก็ได้บำเพ็ญทุกขกิริยาเป็นเวลานานแล้วคงก็ได้เปลี่ยนแนวทางในฉากด้านล่างก็จะเป็นรูปพระโพธิสัตว์ประทับอยู่ใต้ต้นไทรแล้วก็มีนางสุชาดามาถวายข้าวมัทุปายาถวายข้าวมัทุปายาแล้วพระองค์ท่านก็ไปเสี่ยงถาดทองลอยน้ำว่าถ้าถาดทองนี้ลอยทวนกระแสน้ำก็แปลว่าจะได้ตรัสรู้ถาดทองก็ลอยทวนน้ำตามพระดำรัสแล้วพระองค์ท่านก็ขึ้นไปบำเพ็ญพระสมาธิอยู่ด้านบนก็จะเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ส่วนฉากด้านหลังก็จะเป็นฉากหลังพระประธานซึ่งเป็นฉากที่ใหญ่ที่สุดเป็นสันนิษฐานว่าเป็นฉากตอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมโปรดพระพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในช่วงเข้าพรรษาแล้วก็ ในฉากจะมีพระอินทร์กับเทวดาที่คาดว่าอาจจะเป็นพระสิริมหามายาเทวบุตรพระพุทธมารดามาฟังพระธรรมเทศนาพระอภิธรรมมีเทวดามียักษ์มาฟังธรรมเป็นจำนวนมากตั้งแต่ฉากนี้เนื้อเรื่องก็ดำเนินตามเข็มนาฬิกาก็เป็นฉากที่ยังวาดไม่เสร็จฝั่งนี้จะเห็นนะมีแค่การลงรายละเอียดไว้แต่ว่าบางส่วนก็ยังไม่ได้วาดแต่งแต้มให้ครบถ้วนก็จะเป็นรูปพระพุทธเจ้าแสดงธรรมแต่ไม่รู้ว่าที่ไหนมีเจดีย์แบบลาวด้วยในภาพถัดมาก็จะเป็นพระสาวกเป็นพระมหากัสสปะพาคณะสงฆ์เดินทางไปเมืองกุสินาราเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อนเสด็จปรินิพพานฉากสุดท้ายก็คือด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นรูปเสด็จพุทธปรินิพพานที่สารวโนทยานกรุงกุสินาราพุทธประวัติของสิมวัดนาควายซึ่งดำเนินความตามคัมภีร์ปฐมสมโพธิกถาก็มีรายละเอียดประมาณนี้ทีนี้จะขอพูดว่าในรูปแต้มเหล่านี้นอกจากโครงเรื่องหลักแล้วก็จะมีเรื่องรองปรากฏอยู่เช่นในฉากของกรุงกบิลพัสก็จะมีพ่อค้าม้าวัวต่างที่เราเรียกว่านายฮ้อยปรากฏอยู่ด้วยฉากบ้านเรือนของคนท้องถิ่นอีสานสมัยก่อนเป็นเฮือนแล้วก็รูปคนจีนที่ทำการค้าขายในกุสินาราสิ่งเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ประกอบสร้างความเป็นเมืองอุบลที่สะท้อนออกในจิตรกรรมฝาผนังนอกจากนี้จะสังเกตว่าที่เหมือนวัดทุ่งศรีเมืองก็จะมีการเขียนอักษรไทยไว้ตามเรื่องราวเพื่ออธิบายเรื่องด้วยแต่ส่วนมากลบเลือนบางส่วนก็สามารถอ่านได้ข้างนอกจะเป็นตัวอักษรไทยน้อยเช่นเดียวกับวัดทุ่งศรีเมืองนี่ก็เป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งในการให้คำอธิบายภาพคนมาดูจะได้เข้าใจได้ในเบื้องต้น